เทรนด์การยิ้มเห็นเหงือกกำลังมาจ้า เพราะอะไรรู้ไหมเพราะทำให้เราอะดูเด็ก ทุกคนที่ยิ้มเห็นเหงือกป่องรับรองเลยนะว่าทุกคนไม่ชอบนะคะ ว่าที่เหงือกมันเยอะแบบเนี้ยมันน่าเกลียดใช่ไหมทุกคนก็คิดอย่างนั้นใช่ปะแต่จริงๆแล้วการที่เรายิ้มเห็นเหงือกเล็กน้อยนิดๆเนี่ยนะคะ ไม่มากจนเกินไป 1-2มิลลิเมตรเนี่ยมันจะทำให้เราดูมีความแบบ youthful นะคะ เรียกว่ามีความเด็กมีความวัยรุ่นค่ะ เพราะว่าเวลาที่เราแก่ตัวลงนะคะ จะทำให้เราอะยิ้มเห็นฟันล่างหรือพูดเห็นฟันล่างมากขึ้น อย่างเคสคุณสายขิมแบบนี้แล้วกันนะคะ เห็นไหมว่าจริงๆแล้วการยิ้มเห็นแบบนี้ทำให้เขาอะดูหน้าเด็ก แต่มันมีติดอยู่อีกนิดนึงคือริมฝีปากที่เป็นมุมคว่ำเคสแบบนี้ยากมาก ถ้าให้เลือกได้นะคะ ในเคสนี้ถ้าป่องมีเวลาและคนไข้โอเคที่จะผ่าตัดยกขากรรไกรทั้งยวงเนี่ยนะป่องจะยกขากรรไกรของคนไข้อะขึ้นไปให้หมดเลยค่ะ จะทำให้คนไข้อะแก้ยิ้มเห็นเหงือกได้ แล้วก็ต่อวีเนียร์ออกมาให้ลงมายาวขึ้นค่ะ แต่ในกรณีนี้นะคุณสายขิมกำลังจะแต่งงานใช่ไหมเวลาที่จำกัดแบบนี้ก็คงไม่เหมาะนะคะ อีกทรีทเมนต์ที่ถ้าสมมติว่าคนไข้ไม่อยากผ่าตัดเนี่ยเราทำอะไรได้บ้าง การจัดฟันแล้วปักหมุดดึงขึ้นไปค่ะ จะทำให้ตัวฟันเนี่ยเข้าไปอยู่ในเหงือกมากขึ้นนะคะ แล้วเราค่อยตัดแต่งกระดูกกอกระดูกทิ้งไปค่ะ เราก็จะได้เหงือกที่มันดูหายไปแบบนี้เลย ข้อเสียของมันน่ะก็คือว่ามันทำนาน คนไข้ที่มาก็ไม่อยากทำเราก็จะต้องแก้ละการกอแต่งกระดูกนะคะ แล้วก็ใช้เลเซอร์เข้ามาค่ะ เพื่อให้แผลมันสมานได้ดีขึ้นแล้วก็รีบทำวีเนียร์นะคะ เพื่อที่จะทำให้เหงือกเนี่ยมันหายเร็วได้มากที่สุด ต่อวีเนียร์มาเนี่ยให้มันมีความยาวและมีความหนาแก้ฟันงุ้มมาออกมาประมาณนึงค่ะทำให้คนไข้เนี่ยมีรอยยิ้มที่พิมพ์ใจ ไม่ได้สวยแค่ข้างหน้าอย่างเดียวนะคะ มุมด้านข้างก็สวย ในเคสนี้นะป่องแนะนำให้คนไข้ไปจิ้มโบขึ้นโบท็อกขึ้นนิดนึงนะคะทำให้รอยยิ้มอ่ะมันดูแบบว่าริมฝีปากตรงนี้ไม่ยกสูงจนเกินไป ยิ้มเห็นเหงือกพอประมาณไม่ต้องตึงมากเกิน เห็นไหมว่าคนไข้อ่ะยิ้มสวยขึ้น เป็นเจ้าสาวที่โอ้โหเกาหลีเกาใจที่สุดเลยจ้า